แว้นแว้นละพี่จะพาน้องสาวบิดแว้นแว้นแว้นละบิดแว้นแว้นแว้นไปกับมอเตอร์ไซค์พี่จะพาน้องสาวละพี่จะพาน้องสาวบิดแว้นแว้นแว้นละพี่จะพาน้องสาวบิดแว้นแว้นแว้นละบิดแว้นแว้นแว้นไปกับมอเตอร์ไซค์พี่จะพาน้องสาวละพี่จะพาน้องสาว
สิ่งที่ฉันต้องการเก็บไว้ มันทำให้ฉันต้องคอยห่างเธอ ไม่กล้ามองไม่จ้องเธอไม่เคยว่าเธอเดี๋ยวจะเพ้อ เกิดหลุดปากอะไรไป เตือนคืนนั้นพระจันทร์สดสวย มึงนี่รบกวนกูตลอดเลยนะ นี่รบกวนกู